สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดวินะครับ แนวทางเด่นบนของอาจารย์ได้สี่ตัวรองเจ็ดกับสอง คู่โต๊ดมีสี่เจ็ด สี่สอง เจ็ดสอง สี่ศูนย์ ข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ได้แปดรองสี่กับหนึ่งคู่ล่างของอาจารย์มีแปดสี่ แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็สองแปด สูตรคำนวณเลขดับบนของอาจารย์ได้เก้า สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ แนวทางของแอดวิทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็มบนล่าง วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ เลขชุดของอาจารย์ก็มีหนึ่งสาม สองสาม หกสาม หนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ หนึ่งห้า สองห้า หกห้า จับเก้าศูนย์หนึ่งใส่ สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับงวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน ประมาณนี้ครับชุดเต็มของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนครับ ชุดบนของอาจารย์ก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกสาม หกสี่ จับเก้ากับศูนย์ใส่นะครับสำหรับแนวทางบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดงวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน แนวทางข้อมูลสูตรคำนวณของแอดให้ด้วยใจ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปรีชา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าชุดสองตัวนะครับมีเก้าแปดไปบนตรงๆเลยทุกท่าน ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลชุดสามตัวตรงนี้ผิดไปตัวเดียว ทางเดินเลขก็จะประมาณนี้งวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเลขวิ่งรูดของอาจารย์ได้ห้า ชุดสามตัวก็จะมีแปดห้าศูนย์ ห้าแปดสอง หกหนึ่งเก้าแล้วก็หกห้าสอง สองตัวของอาจารย์มีแปดศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งเก้า แปดห้า ห้าสอง แปดสอง ห้าหก ห้าศูนย์แล้วก็แปดสามนะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอดปรีชา ต่อมาจะเป็นแนวทางของ เอส ที ดับเบิลยู ซี สูตรของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับในส่วนตรงนี้ คำนวณเลขดับได้สาม ชุดล่างของอาจารย์ก็มีห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนสูตรอยู่ด้านบนนะครับ คำนวณเลขดับได้สี่ ชุดสามตัวมีแปด แปด เก้า แปด เจ็ด แปด แล้วก็เก้า เจ็ด แปด สองตัวมีแปด แปด เก้า แปด ขออภัยแปด แปด แปด เก้า เจ็ด แปด แล้วก็เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับแนวทางบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ตามนี้ข้อมูลสูตรคำนวณของ เอส ที ดับเบิลยู ซี ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพารันนะครับ ขออนุญาตขยายชุดสามตัวก่อนเลยครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้หกชุดด้วยกัน ดูเหมือนว่าจะให้เด่นมาชุดเดียวเลยนะครับก็คือชุดนี้หกศูนย์เก้าทุกท่านหกศูนย์เก้า ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูล สองตัวบนนะครับมีเก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก สี่ห้าแล้วก็หกห้า ให้เด่นมาสองชุด ข้อมูลล่างมีอยู่สองชุดนะครับศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ด อีกใบหนึ่งของแอดดุยนะครับก็คือใบนี้ สามตัวได้หกศูนย์เก้าชุดเดียวล่างศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด ส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมหาโชคเป็นข้อมูลตัวเต็งนะครับ อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามนั้นเลย ฝั่งทางซ้ายนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นชุดเด่นของอาจารย์ชุดรองก็คือใบฝั่งชุดรองก็คือแถวฝั่งทางขวาเนาะ แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยลา สูตรคำนวณเลขวิ่งบนได้ศูนย์นะครับ สองตัวศูนย์ห้าชุดเดียว ข้อมูลชุดสามตัวก็จะมีสองศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้า ในส่วนสูตรคำนวณเลขวิ่งล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ ชุดล่างมีศูนย์เก้า ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์สามแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางล่างตรงๆของแอดเก้ามีนา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มาตรง อยู่ครับ สูตรคำนวณได้เจ็ดกับเก้านอกหวยออกเจ็ดเก้า ประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับไม่มีใครรู้เนาะว่าหวยจะออกตัวไหน นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุนะครับ เป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งชุดเดียวของอาจารย์ได้ห้าสองเก้า ห้าสองเก้า สองตัวก็จะมีสองเก้ากับเก้าสอง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เก้านะครับ มาสองคู่ในแถวเดียวกัน งวดมาอยู่ด้านล่างทุกท่านสองพฤษภาหกเจ็ด แคปหน้าจอเอานะครับใครถามหา แนวทางของอาจารย์เก้า ต่อมาครับมาดูนิตยสารสักนิดหนึ่งใบนี้จากเขากรวดนะครับปักหลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาไม่มีเลขแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบนี้ทุกท่าน หวยออกห้าเก้าแปด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามหกแปด หนึ่งสองสามหกแปดตัวเด่นก็คือหนึ่งหกแปดครับ แนวทางจากเขากรวด ต่อมาจะเป็นแนวทางปักหลักสิบล่างแอดมุกแบ่งปันมานะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขเด่นมีเลขเจ็ดนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ ส่วนเลขชุดไม่มีเจ็ดเก้าทุกท่านเลขชุดหลุดไป งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นได้สองสามแปดครับ เลขชุดก็อยู่ด้านล่าง ตามนี้ครับแนวทางปักหลักสิบล่างพร้อมกับ ชุดล่างสิบสองชุดตรงๆ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นัทนะครับ อาจารย์นัทเลขเด่นได้สี่กับหก เลขชุดที่เด่นสี่ เลขชุดที่เด่นหก สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางพลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขเด่นของอาจารย์มาสองตัวเลยนะครับเก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ด ส่วนเลขชุดที่ติดเก้าก็มี แปดเก้าอยู่ตรงนี้นะครับไปบนทุกท่านหวยออกห้าเก้าแปด ส่วนชุดที่ติดเจ็ด ไม่มีเจ็ดเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณเลขเด่นได้สามกับห้า ชุดที่ติดสามก็จะมีสามสอง สามหก หนึ่งสาม เก้าสาม ชุดที่ติดห้า ก็จะมีห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่ห้า แล้วก็แปดห้าทุกท่าน ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลขสองก็ผ่านอยู่นะครับหวยออกเจ็ดเก้า งวดใหม่ได้เจ็ดทุกท่านได้เจ็ด สองพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เลขไม่น่ามาล่าง สองพฤษภาหกเจ็ด สูตรคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ